สวัสดีค่ะป้าดาจะพามาชงกาแฟโบราณนะคะ มาชงกาแฟโบราณกันค่ะ ใส่ครีมเทียมไปก่อนนะคะ เป็นกาแฟโบราณแก้วเล็กนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ใส่ครีมเทียมแล้วเราก็ใส่น้ำกาแฟโบราณของเราที่เราชงกึ่งสำเร็จรูปไว้นะคะ เราก็ชงนะคะ แฟนคลับขอเป็นกาแฟโบราณหวานน้อยนะคะ เราก็ใส่นมข้นหวานให้แฟนคลับเราช้อนหนึ่ง หวานน้อยหวานมากสามารถปรับได้นะคะ ปรับความหวานได้นะคะ อันนี้แฟนคลับขอหวานน้อยนะคะ เติมนมข้นจืดลงไปหน่อยนึงค่ะ เทน้ำกาแฟโบราณที่เราชงลงไปนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ เพิ่มความมันให้กับกาแฟของเรานะคะ แต่งน้ำแข็งได้นิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟโบราณอร่อยๆนะคะ หวานน้อยๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ